กราบสวัสดีท่านกรรมการที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวสุพิชยาดีนานกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนศีขรภูมิพิสัย วันนี้จะมาขับร้องในบทเพลงศีขรภูมิลือเลื่องค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
ผมมั่นใจว่าของเขาเลยนะเนี่ย เพราะว่าแกได้เปรียบคนอื่นแกร้องแข่งหลายครั้งแล้วคนอื่นมัน3 วัน 4 วันในการร้องสองเพลงมันยากนะเป็นการไม่เคยร้องเลยอย่างเงี้ย แกได้เปรียบกับเขาแล้วถ้าแกไม่เข้ารอบเนี่ยถือว่าแกเป็นความผิดพลาดอย่างรุนแรงนะ
ศีขรภูมิถิ่นนี้
เห็นไหมพวกผู้ใหญ่เป็นกันเลยนะมันร้อง
มีความเป็นมา เชียงชัยผู้กล้า ช้างเผือกหลุดมาคล้องทรงราชทานปราสาทพันปี เสกสรรมาแต่ปางบันหลวงพ่อปิ่นเกจิอาจารย์ท่านเปรียบปานเทวดาเดินดิน ผ้าไหมมัดมี
น้องบิวหรือน้องมิว
สวยเด่นเป็นเอกลั
มิวมิวมิวมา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 แล้วทำไมเขาเปลี่ยนเป็น
กษณ์ งดงามยิ่งนัก หัตถกรรมอันล้ำค่า
ไม่ซ้อมเลย ไม่ซ้อม
ท้อ
โอ้นี่เขาเก่งเก่งจริงนะ
งถิ่น สายน้ำลำพอ
โอ้อันนี้เป็นพันยางเบี้ยมีแต่ยางเบี้ย
ธาราหล่อเลี้ยงชีวิน
แต่ ที่ คู่แข่งเลยนะเนี่ย
กาละแม่รสอร่อยน่ากิน ลือไปทั่วถิ่นเขตแคว้นแดนไกล สะสี่เหลี่ยมแหล่งพักผ่อนที่งามตา พระเทพเคยเสด็จมา ชาวพระราสุดแสนปลื้มใจ หลากชาติพันธุ์ทุกท่านน้ำจิตอำไพ ชื่อเสียงลือเลื่องไปไกล ยิ่งใหญ่ความสามัคคี วัฒนธรรมเลิศล้ำเปี่ยมล้นคุณค่า
มือพระเอกเลยเป็นมือพระเอกเลยเนาะมือพระเอกเลยเนาะ
ชื่อเสียงก้องฟ้า
เมื่อกี้ก่อนเวลานะยกแยกยกแยก
สืบสานกันมา นานนานพันปี โดดเด่นยิ่งนักลือเลื่องทั่วปฐพี เมืองศีขรภูมินี้ ขอเชิญทุกท่าน มายน
ก็ถือว่าเขาเป็นนักร้องอาชีพแล้วล่ะ แต่แกเต้นไม่เป็น เต้นไม่เป็นใช่ แกไม่ฝึก
สะสี่เหลี่ยมแหล่งพักผ่อนที่งามตา พระเทพเคยเสด็จมา ชาวพระราสุดแสนปลื้มใจ หลากชาติพันธุ์ทุกท่านน้ำจิตลำไพ ชื่อเสียงลือเรื่องไกลไกล ยิ่งใหญ่ความสามัคคี วัฒนธรรมเลิศล้ำเปี่ยมล้นคุณค่า ชื่อเสียงก้องฟ้า สืบสานกันมา นานนานพันปี โดดเด่นยิ่งนักลือเรื่องทั่วปฐพี เมืองศรีขอรภูมินี้ ขอเชิญทุกท่าน มายน
ผู้เอกจริงๆเนาะออกอาวุธเนี่ยหนักแน่นออกอาวุธหนักหน่วงเลยเนาะ แบบเต็มเต็มประมาณนั้นเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลย โอ้โหแบบก็คือ
ศีขรภูมิลือเรื่องจากน้องมิวนะครับมอม้าน้องมิวจากศีขรภูมิพิสัยนะครับ สุพิชยาดีนานนะครับ ขอเสียงให้กำลังใจกับน้องมิวอีกครั้งหนึ่งครับผมก่อนลงจากเวที
ขอบคุณค่ะ
เชิญพักผ่อนนะครับ